สิบหก สิงหาเขาก็สั่งให้กลับมาภูมิลำเนาได้อย่างเงี้ยครับ อยู่มาสักพักมันก็จะมีการสั่งให้เตรียมอพยพอีกตลอดตลอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่แหละมันมันผลกระทบผลพ่วงกันไปหมดเลยจากเหตุการณ์แบบนี้ ไอ้ปกติของเขากับปกติคนแถวบ้านมันมันไม่เหมือนกันไงครับมันปกติก็คือมันไม่มีการสู้รบ แต่คนชาวบ้านแถวเนี้ยเขาระแวงไง
ถ้าจะพูดถึงความปกติในพื้นที่นะครับ ตลาดน่าจะเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดที่ง่ายที่สุด เพราะว่าเป็นที่รวมกันของคนในชุมชนออกมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ ซึ่งที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือตลาดชุมชนกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะริมชายแดนไทยกัมพูชาครับ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศที่ตลาดแห่งนี้จะเป็นยังไงบ้าง เราจะไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่กันครับ
ตัวสิบบาท
เตไม้
ก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่นะคะ ชาวบ้านก็ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรายังอยู่ในความไม่มั่นคงเท่าไหร่เนาะ ก็ใช้ชีวิตแบบยังหวาดระแวงอยู่
ผมว่าไม่ปกติ เพราะว่าพื้นที่เรายังไม่ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแม่ค้าเขาก็ไม่ไม่ไม่กล้ามาส่งของมาก ลูกชิ้นพวกอะไรเนี่ย เขาก็จะไม่กล้าลงมาก
บางทีวันหนึ่งอะข่าวว่าจะยิงกันแล้วนะ เราก็แบบระแวงอะค่ะ ขายไปก็พร้อมจะวิ่งไปทันทีอะค่ะ บางทีเราขายขายอยู่อ่าเสียงฟ้าร้อง มันก็เหมือนเสียงเสียงระเบิดเนาะบางทีก็ระแวงกันอย่างเงี้ย ขายก็พร้อมจะวิ่งทุกทุกครั้งอะค่ะ
ออกพรรษามา ขายได้วันละพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทปกติเขาจะใช้เงินกันซื้อสังฆทานไปทำบุญอะไรเงี้ยเพราะคนอีสานส่วนมากเขาทำบุญกันดีแต่ว่าพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้เขาก็ไม่กล้า
ต้องเตรียมงบประมาณส่วนหนึ่งเอาไว้ด้วย เพราะว่าการอพยพแต่ละครั้งถึงรัฐบาลจะช่วยเหลือแต่ว่าเราก็ต้องมีเงินสำรองในการ ดูแลตัวเองด้วย
จากการพูดคุยกับผู้ค้าในตำบลกาบเชิงนะครับ ตอนนี้ร้านค้ากลับมาเปิดเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แต่บรรยากาศอย่างที่ทุกคนเห็นว่าค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ เนื่องจากหลายคนในพื้นที่ยังไม่กล้าออกมาจับจ่ายใช้สอยครับ สิ่งที่ตามมาก็คือรายได้ที่หดหายไปของร้านค้า ซึ่งจำเป็นที่จะต้องลดรายจ่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับลดจำนวนพนักงาน หรือแม้กระทั่งการลดเงินเดือนนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผลกระทบจากการปะทะบริเวณเหตุชายแดน แม้สถานการณ์ที่ภาครัฐจะระบุว่าเป็นปกติแล้วจะเกิดขึ้นก็ตามครับ
ไม่ปกติเลยครับขายของครึ่งวันได้ห้าหกร้อยวันหนึ่งได้แปดร้อยอย่างนี้
แล้วเถ้าแก่ว่าไงมั่ง
แกแกก็ไม่ได้ว่าอะไรแกเข้าใจ
อืม
ตอนนี้ก็เติมเฉพาะของที่หมดไม่มีสต็อกคือให้หมดเชลฟ์ก็ค่อยสั่งมา
อืมเพราะว่าอะไรครับ
มันเหมือนเราสั่งมางี้ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นแต่มันไม่มีลูกค้ามาซื้อ เมื่อก่อนก็มีสองคนมีแม่บ้านด้วยแต่เดี๋ยวนี้แม่บ้านเขาไม่ได้มาทำ สองคนก็ตกวันเป็นพันแล้ว
อืม
มันขายได้วันบางวันก็เจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ย
อืม
ก็ภาระก็ตกอยู่ที่เถ้าแก่
แล้วเรา
ก็รอดูว่าถ้าสถานการณ์ปกติเหตุการณ์มันรายได้มันดีขึ้นก็เดี๋ยวก็ให้เขากลับมาทำ
อืม
เพิ่งเลิกงาน
นี่เพิ่งเลิกงานเลยอ๋อแล้วก็กลับมาที่บ้าน
ใช่ครับ ใช่ใช่ผมตื่นก็ตื่นประมาณตีสองอ่ะตอนกรีดยางครับกรีดยางเสร็จก็กลับมาประมาณตีสี่กว่าๆตีห้า ถ้าช่วงลูกไปโรงเรียนก็กลับมาก็ทำกับข้าวแล้วก็รีดผ้านักเรียน แล้วก็เช้าเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยก็พาลูกไปโรงเรียนครับแล้วตัวเองก็ไปทำงาน
อืม
ต่อชีวิตวันหนึ่งห้าโมงก็เลิกงานมาก็ปกติเหมือนเดิมอย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน
อืม
ไม่เคยคิดว่ายุคนี้สมัยนี้มันต้องต้องมามีการสู้รบแบบเนี้ยเหมือนสมัยก่อน ตอนนั้นลูกอยู่โรงเรียนแล้วพอได้ยินเสียงลูกปืนตกก็วิ่งไปรับที่โรงเรียนห่วงลูกปืนว่ามันจะตกใส่โรงเรียนหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับเพราะมันอยู่ในรัศมีที่ลูกปืนมันมาถึงเราก็เอากระเป๋าออกไปไว้ที่บ้านแม่ฝั่งนู้นแล้วก็รอรถมาให้ลูกกับพ่อกับแม่ กับพี่สาวอะไรออกไปให้หมดก่อน
อืม
ให้ออกไปให้เร็วที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่ามันอันตราย
อืม
สิบหกสิงหาเขาก็ให้สั่งให้กลับมาภูมิลำเนาได้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็ อยู่มาสักพักก็มันก็จะมีการสั่งให้เตรียมอพยพอีกตลอดตลอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังมีเหตุการณ์อย่างนั้นอยู่
อืม
สถานการณ์อย่างนี้ก็เขาไม่ได้เรียนช่วงนี้ปิดเทอมก็อยากให้เขาไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อน
อืม
แล้วก็ดึกๆก็ตื่นไปกรีดยางก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขาด้วยยิ่งในช่วงสู้รบตอนที่เขายังไม่ได้ปิดเทอมเราก็เป็นห่วงเวลาเราออกไปกรีดยาง กินข้าวหรือยัง ยังไม่อยากกลับบ้านเหรอ
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านอยู่นั่นแหละก่อนเดี๋ยวค่อยมาเปิดเทอม
เคยไกลห่างกับลูกแบบนี้
ไม่เลย ไปไหนก็ผมก็พาไปตลอดเหมือนไปอยู่สารคามกาฬสินธุ์อะไรก็พากันไปตลอด ไม่เคยแยกกันอย่างนี้ ใช่ครับอันนี้อันนี้ครั้งแรกเลย ตั้งแต่มีการสู้รบมา ถ้าลูกไปอยู่ไกลก็ให้แต่เขาปลอดภัยไปอยู่กับแม่เขาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ สถานการณ์ดีก็ค่อยกลับมาถึงเวลาเปิดเทอมอะไรเงี้ยครับครับ
คิดถึงไหม
คิดถึง เคยนอนอยู่ด้วยกันทุกวัน ไปไหนก็ไปด้วยกันทุกวัน นี่แหละมันมันผลกระทบผลพ่วงกันไปหมดเลยตอนนี้จากเหตุการณ์แบบนี้ ชีวิตครอบครัวก็ต้องอยู่เงี้ยแหละพ่ออยู่ทางลูกอยู่ทาง ใช่ต้องหาที่ปลอดภัยให้เขาอยู่ก่อนเราก็ฟันธงไม่ได้ว่ามันจะ เกิดขึ้นวันไหนอีก
พี่น้องนะครับที่ไม่ฝันกำลังใจกับชลบชุมชนบ้านกันตวงหมู่ที่เก้า
อันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกบทบาทหนึ่งที่เพิ่มมาจากสถานการณ์หลังปะทะเลยไหมครับพี่วิโรจน์
ใช่ใช่ใช่อยากอยู่ดูแลหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ครับ
คือตอนที่เกิดเหตุปะทะตอนนั้นเราก็ไม่ได้ไม่ได้ออกจากหมู่บ้านไป
ไม่ได้ไม่ได้ออกครับอยู่นี่ตลอดตั้งแต่เริ่มปะทะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เลย
ถ้าจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอดทำงานค่อนข้างหนัก ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่แบบนี้ด้วยนี่
แย่ครับ ภาพร่างกายมันพักผ่อนไม่เพียงพอไง ใช่ จากเมื่อก่อนเราก็คิดว่าหนักแล้วอันนี้ก็มีเสริมมาอย่างนี้อีกทุกวันนี้ก็เครียดแต่เรื่องนี้แหละ เดี๋ยวไม่รู้จะมีการปะทะอะไรกันอีกวันไหนอย่างนี้นะเราก็ต้องระแวงตลอดเวลา
ตลอดทั้งวันที่ผมอยู่ที่นี่นะครับสิ่งที่สัมผัสได้จากชาวบ้านเลยก็คือพวกเขากลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับแต่เป็นความพยายามทำให้ปกติภายใต้สภาพเศรษฐกิจที่ไม่ได้ดีเหมือนเดิม ภายใต้การใช้ชีวิตที่ยังต้องจับตาสถานการณ์วันต่อวันสิ่งที่พวกเขาต้องการเหมือนกันมากที่สุดนะครับก็คือการทำให้ความขัดแย้งในครั้งนี้จบลงโดยเร็วไม่ว่าจะเป็นการเจรจากันของทหารที่อยู่ริมแนวชายแดนทั้งสองประเทศหรือการเจรจากันภายใต้ข้อตกลงของรัฐบาลทั้งสองประเทศก็ตามครับ